โอเคครับทุกคนนะครับก็ขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้พบกับช่อง กาชาน้ำชาเลปูตา Studio นะครับทุกคนก็ในวันนี้นะครับเดี๋ยวพี่นั้นนะครับจะมาให้ดู mod ที่พี่ลงใหม่นะครับใน มายคราฟ The PC นั่นเองนะครับ นี่ mod ที่พี่กันจะลงก็คือ mod Volcano Block นะครับ ทุกคนดูดิ ทุกคนดูด้านล่างนั้นนะครับ และก็ ทุกคนดูนี่นะครับ มันค้างอยู่นั่นเองนะครับ รอมันก่อนเนาะ นี่ไงมาแล้ว โอ้ 30,000 30,000 กว่าอันแน่ทุกคนดูดิ แล้วทุกคนดูด้านบนนะครับ โอ้ ทำไมยาวแบบนี้เนี่ย โอ้ my god แบบยาวมาก ของใครนับเวลาลงหมดและขึ้นแบบนี้แล้วนับก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะครับ แล้วเมื่อกี้มันขึ้นขีดแดงทำไมครับ โอเคครับทุกคนนะครับผมก็บ๊ายบาย